ฟูด้าใช้เทคนิคหุ่นยนต์นำทางการจี้เย็น สลายมะเร็งปอดอย่างแม่นยำยิ่งขึ้น
วันนี้เราใช้ระบบนำทางด้วยหุ่นยนต์ เพื่อทำการจี้สลายมะเร็งในปอดผ่านผิวหนัง ผู้ป่วยรายนี้มีหลายก้อนในปอดทั้งสองข้าง ก้อนที่ปอดขวาเคยผ่าตัดมาแล้วสองครั้ง โดยวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้น ปัจจุบันก้อนที่ปอดซ้ายมีขนาดโตขึ้น ขนาดประมาณ แปด มิลลิเมตร ผู้ป่วยไม่เหมาะสมสำหรับการผ่าตัดอีก จึงเลือกการรักษาด้วยการจี้เย็น โดยใช้ระบบนำทางด้วยหุ่นยนต์ เจาะและสลายก้อนในปอด ซึ่งเราใช้เทคนิคนี้มากกว่า สิบ ปีแล้ว ปัจจุบันมีระบบนำทางด้วยหุ่นยนต์รุ่นใหม่ เข้ามาช่วยในการรักษา ทำให้การจี้เย็นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น โรงพยาบาลของเราเป็นหนึ่งในกลุ่มแรกของประเทศ ที่ดำเนินการจี้เย็น โดยใช้ระบบนำทางด้วยหุ่นยนต์ ระบบนำทางด้วยหุ่นยนต์นี้ ใช้เทคโนโลยีการนำทางแบบ จี พี เอส ร่วมกับการสร้างภาพสามมิติในการระบุตำแหน่ง และระบบชี้นำด้วยแสง เมื่อผสานเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งสามเข้าด้วยกัน จึงช่วยให้ทีมแพทย์รักษาอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การช่วยเหลือของหุ่นยนต์ได้อย่างแม่นยำ เรียบร้อยครับ ดีมากครับ เริ่มทำการจี้เย็นได้เลย สำหรับก้อนในปอดที่มีขนาดเล็กมาก ความแม่นยำในการเจาะถือเป็นความท้าทาย แต่ในวันนี้ เราจี้เย็นก้อนในปอดภายใต้ระบบนำทางด้วยหุ่นยนต์ ซึ่งช่วยลดจำนวนครั้งในการเจาะลงอย่างมาก และช่วยรับประกันความแม่นยำของตำแหน่ง ทำให้การจี้ก้อนเป็นไปอย่างง่าย ปลอดภัย และรวดเร็วครับ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด